เครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ช่วยให้เป้าหมายสำเร็จไวเป็นแบบนี้ วันนี้เราอยู่ใน อี พี ที่สามนะของซีรีส์ออนไลน์อยากสำเร็จไวเป้าหมายต้องชัดเจนนะคะ อี พี นี้โค้ชวรรณจะมาบอกคนที่มีเป้าหมายแล้วชัดเจนแล้วว่าฉันมีเป้าหมายแบบนี้แบบนี้แล้วนะแต่ว่ามันติดขัดเหลือเกินมันไปหาเป้าหมายยากเหลือเกินการจะไปถึงเป้าหมายทำไมมันยากมันซับมันซ้อนขนาดนี้นะโค้ชวรรณจะมาบอกวิธีแก้ว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นฮะเราคิดไปเองหรือเปล่านะอันนี้โค้ชวรรณจะมาบอกเรื่องอย่างนี้นะคะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันน่ะส่วนใหญ่จะมาจากวิธีคิดที่ไม่ซับซ้อนการลงมือทำที่ไม่ซับซ้อนถ้าพูดถึงเครื่องบินลำใหญ่ๆ ระบบมันซับซ้อนมากโอ้โหการสร้างการอะไรมันก็คงซับซ้อนมากนะอย่างเราเรานี่คงไปขับเครื่องบินบินก็ไม่ได้แล้วก็คงไม่เข้าใจระบบของมันแน่ๆเครื่องบินลำใหญ่ๆที่มันมีระบบซับซ้อนขนาดนั้นน่ะ มันเกิดจากความคิดที่แบบธรรมดาธรรมดาของสองพี่น้องตระกูลไลท์ชาวเยอรมันเขาก็คิดแค่ว่านกมันบินได้คนก็ต้องบินได้เหมือนนกสิ ถ้าเขาคิดซับคิดซ้อนทุกวันนี้คงไม่มีเครื่องบินนี่เขาไม่คิดซับคิดซ้อนเขาคิดง่ายๆแต่ลงมือทำง่ายๆทำให้พวกเรามีเครื่องบินใช้ถึงทุกวันนี้และโยงมาถึงปัจจุบันนะโค้ชวรรณเห็นคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะเขาจะไม่ทำอะไรที่มันซับซ้อนเขาจะทำอะไรง่ายๆคิดแล้วทำคิดแล้วทำอ่ะสมมุติง่ายๆเลยนะคะถ้ามีคนมาบอกคุณว่าถ้าคุณจะรันเพจให้คนรักให้คนชอบให้คนติดตามมาซื้อสินค้าของคุณเยอะๆเนี่ยนะคุณต้องทำคลิปลงเพจทุกวัน ทีนี้คุณก็ไปคิดซับคิดซ้อนอีกว่าคลิปวิดีโอเนี่ยต้องสวยต้องดูดีนะต้องมีทีมงานมาช่วยต้องมีแสงสีเสียงที่พร้อมต้องมีไมโครโฟนอย่างดีอ่าต้อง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 เยอะเลย <laughs> เห็นไหมคะคุณคิดซับคิดซ้อนไปแล้วสุดท้ายคุณก็ไม่ได้คลิปวิดีโอออกมาแต่ถ้าคุณคิดง่ายๆทำง่ายๆอย่างเช่นอ๋อมันมีมือถือใช่ไหมมันมีถืออ่ะแต่งหน้าให้สวยใช่ไหมอ่ะแต่งหน้าหน่อยปกติเราก็แต่งหน้าไปทำงานกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะแต่งให้มันเข้มขึ้นมาอีกเบอร์นึงเพื่อที่ว่าแสงในโทรศัพท์มันจะทำให้อ่าสีหน้าเรา drop ลงใช่ไหมแต่เราก็เพิ่มความเข้มขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งหรือสองเบอร์นะแสงเหรอก็ใช้แสงธรรมชาติได้โดยที่เราหันหน้าออกทางหน้าต่างมีทรัพยากรเท่าไหร่ใช้เท่านั้นให้มันเป็นผลงานออกมาให้มันเป็นคลิปวิดีโอออกมาให้ได้ แค่นั้นแหละค่ะถ้าเราไม่คิดซับซ้อนนะคะสุดท้ายเราก็มีคลิปมาลงเพจถูกไหมฮะ วิธีการคิดง่ายๆลงมือทำง่ายๆไม่ซับซ้อนมันพิสูจน์มาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะคะว่ามันเห็นผลจริงได้ผลจริงเหมือนคำกล่าวของวิลเลียมแห่งออกแฮมนะนักปราชญ์ชาวอังกฤษเขากล่าวไว้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งหนึ่งสี่สองประมาณแปดร้อยปีมาแล้วนะคะกล่าวไว้ว่าวิธีที่ธรรมดาที่สุดตรงประเด็นที่สุดและมีขั้นตอนน้อยที่สุดมักจะเป็นวิธีการแก้ที่ถูกต้องของ ทุกๆปัญหาโอเคไหมคะ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะลงมือทำทันทีค่ะ อย่าคิดอะไรที่มันซับซ้อนนะคะถ้าอยากอัดคลิปวิดีโอ คุณก็ลงมืออัดได้เลย โดยใช้เทคนิคง่ายๆ มองง่ายๆทำง่ายๆนะ ถ้าคุณอยากได้เงินเยอะๆ คุณก็ต้องขายของเยอะๆ แล้วทำไงถึงจะขายของได้เยอะๆ คุณก็ต้องเอาสินค้าของคุณไปให้ผู้คนเห็นของคุณเยอะๆ ในทำเลที่มีผู้คนพลุกพล่านเดินผ่านเยอะๆ โอกาสขายมันจะขายได้เยอะใช่ไหมคะแต่ณปัจจุบันนี้ทำไมคนนิยมขึ้นมาขายของบนโลกออนไลน์กัน ก็เพราะว่าด้วยปัจจัยด้วยเหตุการณ์หลายๆ อย่างทำให้คนส่วนใหญ่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์กัน มีมือถือกันแทบทุกคนง่ายต่อการเข้าถึงไม่ซับซ้อนเห็นไหมคะว่าอะไรที่มันง่ายๆ คนจะนิยมกันโค้ชวรรณสรุปให้ง่ายๆนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว อย่าใช้วิธีที่มันซับซ้อนอ่ะคิดง่ายๆทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในวันนี้ คิดทันทีลงมือทำทันทีนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆในสไตล์ของเรานะคะ โอเค ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะคะทำทุกวันเติบโตขึ้นทุกวันค่ะ คิดดีทำดีได้ดีรักทุกคนนะคะ โค้ชวรรณไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ